ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับ ก็อัปเดตวันที่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเนาะครับ งัวก็ กำลังแทะเล็ม รอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่สีเขาคอกนะครับก่อนที่งัวสิได้เข้าคอกนะครับ ครับ พี่น้องกะมี เอฟ ซี เพิ่นถามมานะครับเพิ่นถามมา ว่า ชาปัญญาฟาร์มเนี่ย ให้อาหารข้น อาหารหยาบหรือรำ กับงัวบอนะครับงัวคือดูสมบูรณ์ดีแท้นะครับ ก็ต้องขอตอบ ว่าจังซี่นะครับว่า สำหรับชาปัญญาฟาร์มนะครับ เฮาบ่ได้ใช้ อาหารข้นอาหารหยาบหรือรำในการเลี้ยงงัวเลยนะครับ เพราะว่า เฮาเลี้ยงงัวเฮาก็อิงตามหลักธรรมชาตินะครับคือเฮามีแปลงปล่อยนะครับเฮาอิงตามหลักธรรมชาตินะครับวัวในธรรมชาติเนี่ย เขาก็บ่ได้มีห้ำมีอาหารข้นมีอาหารหยาบกินนะครับเขาก็กินแต่หญ้าเท่านั้นครับเขากินแต่หญ้าหรือพืชที่ พืชบางชนิดที่วัวกินได้นะครับเขากินหลายเขาก็อ้วนหลายครับเพราะว่า อาหารหลักของวัวก็คือหญ้าเลยแหละครับอาหารหลักๆของเขาคือหญ้าเลยนะครับแล้วชาปัญญาฟาร์มก็ เลี้ยงโดยการปล่อยแปลง ในแปลงปล่อยเฮา ก็เคย แจ้งพี่น้องแล้วเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วนะครับว่าในแปลงปล่อยเฮา หว่าน เมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาตานะครับเฮาไถนะครับเฮาไถ ไถ แปลงแล้วก็ หว่านเมล็ดถั่วฮามาตานะครับงัวก็สิได้แทะเล็ม เทิงหญ้าธรรมชาติเทิงถั่วฮามาตาซึ่งมีโปรตีน สิบแปดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นนะครับถั่วฮามาตานะครับแล้วก็ แทะเล่มเบิดมือเบิดเว้นนะครับแห่งช่วงนี้ฝนลง สามสี่ มือก่อน งัวไปห้ามาตามันแห่ง แตกใบนะครับงัวก็สนุกสนุกเล่มเลยครับก็ดูสุขภาพดี สมบูรณ์ทุกโตนะครับบ่ว่าสิเป็นโตที่ต้องเลี้ยงลูกนะครับเทิงลูกน้อยเทิงลูกใหญ่สี่ห้าเดือนนะครับก็ บ่สูบบ่ส้มนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ทุกโตนะครับอาจสิบ่ได้อ้วน อาจสิบ่ได้อ้วนบ่ได้เหนียงงานย่างตัวเลนตัวเลนตัวเลนคือ แม่ม่านนะครับแล้วก็ตอนแรกงัวเฮาเฮาก็สิตัดแพงโกลามาให้นะครับมาให้งัวกินคาบแลงนะครับก็ถือว่างัวได้กินเบิดมื้อแล้วก็กินก่อนนอนอีกต่างหากนะครับ ก็มีแต่หญ้าล้วนๆเท่านั้นครับมีแต่หญ้าล้วนๆที่ชาปัญญาฟาร์มใส่เลี้ยงนะครับ คือกินหลาย อ้วนหลายครับคือคนนี่แหละครับกินเขาหลายๆงัวมันก็อ้วนหลายนะครับแต่ของเฮาก็ถึงมันมีบริเวณให้งัวยางนำนะครับงัวก็เลยสิดูสุขภาพดีนะครับบ่ได้ถึงบ่ได้อ้วนเกินไปบ่ได้บ่ได้ผอมเกินไปนะครับ แล้วก็ถามว่าคันจริงๆอาหารเม็ดเฮาก็มีนะครับเฮาก็เตรียมอาหารเม็ดไว้เอาไว้ ใช้เฉพาะเวลาที่จำเป็นนะครับสำหรับอาหารเม็ดของชาปัญญาฟาร์มนะครับ งัวเขาก็เคยได้กินอยู่แล้วครับแต่เฮาบ่ได้ให้เขากินทุกมื้อนะครับเฮาสิให้เฉพาะวาระพิเศษนะครับ ไทพี่น้องมาไทพี่น้องมายามมื้อเว้นนะครับย่านงัวมาตำรถเพิ่นนะครับ หาเพิ่นมาอยู่โดนเฮาก็จำเป็นต้องเอาอาหารเม็ดมาล่องัวเข้าคอกขังคอกไว้นะครับเพราะว่าคันบ่ขังไว้เนี่ยหามันไปเลอตำรถเพิ่นนะครับมันอาจสิเสียหายได้นะครับหรือว่าเป็นบุญเป็นงานนะครับ ยามหาปล่อยงัวไปแล้วก็ล่อโดยการเอาอาหารเม็ดมาให้เขานะครับ ครับพี่น้องครับก็ พอได้พูดคุยนะครับกับพี่น้องนะครับ จังใดก็อาหารหลักของวัวก็คือหญ้านะครับเฮาเลี้ยงด้วยหญ้านะครับ เฮาบ่ได้เสียเฮาบ่ได้เสีย ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงงัวนะครับแล้วก็เขากินหลายเขาก็อ้วนหลายครับพี่น้องครับหญ้านะครับ คันมีหญ้าให้เขากินเพียงพอบ่ต้องห่วงนะครับว่างัวสิจ่อยนะครับ คันมันสิบ่จำเป็นต้องไปให้กินฟางเลยครับไว้ฟางก็ไว้ถ้ากินพุ่นล่ะครับยามแล้งบ่มีอีหลีพุ่นล่ะครับครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับถ้าท่านที่ผ่านทางเข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กด กระดิ่งหรือกดไลค์นะครับก็รบกวนกดให้แน่นะครับกดกระดิ่งกิ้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 งให้แน่นะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยไม่เห็นด้วยชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านครับ ชาปัญญา ฟาร์ม